ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดกระบี่ FM 98.5 เมกะเฮิรตซ์จากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการรอบวันทันข่าว
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของรายการรอบวันทันข่าวประจำวันที่ 25 เมษายน 2559 ซึ่งมีข่าวที่น่าสนใจดังต่อไปนี้ วิสาหกิจชุมชนลานเทปาล์มน้ำมันและเครือข่ายตำบลเพลาอำเภอคลองท่อมได้รับการคัดเลือกเป็นวิสาหกิจชุมชนดีเด่นของจังหวัดกระบี่ปี 2559 นางระนองจรุงกิจกุลเกษตรจังหวัดกระบี่เปิดเผยว่าในทุกปีกรมส่งเสริมการเกษตรจะดำเนินการประกวดวิสาหกิจชุมชนดีเด่นโดยคัดเลือกจากวิสาหกิจชุมชนที่มีการบริหารจัดการที่ดีมีแนวโน้มการพัฒนาที่ยั่งยืนเพื่อเป็นตัวอย่างแก่วิสาหกิจชุมชนอื่นในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และประกาศเกียรติคุณแก่กลุ่มที่ชนะการประกวดให้ปรากฏต่อสาธารณชนโดยดำเนินการประกวดใน3ระดับคือระดับจังหวัดระดับเขตและระดับประเทศ ซึ่งในปี 2559 การประกวดวิสาหกิจชุมชนดีเด่นในระดับจังหวัดในส่วนของจังหวัดกระบี่ได้ดำเนินการประกวดเสร็จสิ้นแล้ววิสาหกิจชุมชนที่ชนะการประกวดอันดับที่ 1 ได้แก่วิสาหกิจชุมชนลานเทปาล์มน้ำมันและเครือข่ายตำบลเพลาหมู่ที่ 5 ตำบลเพลาอำเภอคลองท่อมอันดับที่ 2 วิสาหกิจชุมชนอนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้ไทยหมู่ที่ 3 ตำบลดินอุดมอำเภอลำทับและอันดับที่ 3 วิสาหกิจชุมชนบาการบาติกหมู่ที่ 2 ตำบลอ่าวลึกน้อยอำเภออ่าวลึก สำหรับวิสาหกิจชุมชนลานเทปาล์มน้ำมันและเครือข่ายตำบลเพลาเป็นวิสาหกิจชุมชนที่มีผลงานในเรื่องของการทำกิจการลานเทปาล์มน้ำมันที่มีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบมีการเชื่อมโยงเครือข่ายในเรื่องของปาล์มน้ำมันตั้งแต่การผลิตไปจนถึงการตลาดรวมไปถึงการจัดตั้งกลุ่มเครือข่ายการผลิตทางการเกษตรสามารถสร้างรายได้ให้แก่สมาชิกและชุมชนเป็นอย่างดีซึ่งจังหวัดกระบี่ได้ส่งวิสาหกิจชุมชนดังกล่าวนี้เป็นตัวแทนของจังหวัดในการประกวดวิสาหกิจชุมชนเด่นระดับเขตใน7จังหวัดภาคใต้ตอนบนหากชนะการประกวดในระดับเขตก็จะได้เป็นตัวแทนในการประกวดระดับประเทศต่อไป